วิธีทำหน่อไม้ดองหรือหน่อไม้ส้มบ้านเฮาเนาะค่ะ สูตรนี้จะเป็นสูตรเร่งรัดเด้อค่ะ ส้มไวค่ะพี่น้อง แซ่บๆค่ะ อ่อนๆ เก็บรักษาก็ได้โดนค่ะ มาเบิ่งวิธีทำกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ แม่ป้าพาทำพากินก็มาอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้แม่ป้าก็สิพามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดองเด้อค่ะพี่น้อง สูตรนี้เป็นสูตรที่ต้องใส่น้ำซาวข้าวเด้อค่ะพี่น้อง หรือน้ำหม่าข้าวบ้านเฮาหั้นล่ะค่ะ เป็นเร็วค่ะ ได้กินเร็วนำค่ะพี่น้อง
ยำคือยำบักหุ่งเด้อค่ะพี่น้อง
ขั้นตอนแรกแม่ป้าก็จะสับหน่อไม้เด้อค่ะพี่น้อง สับคล้ายๆสับบักหุ่งอะล่ะพี่น้อง ตอนใหญ่ตอนน้อยแหน่ก็บ่เป็นหยังค่ะ พอสับหน่อไม้แล้ว ขั้นตอนต่อไปแม่ป้าก็จะเอาน้ำเปล่ามาค่ะพี่น้อง จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปประมาณ 2-3 ทัพพีค่ะ จากนั้นก็คนให้เกลือละลายค่ะ พอเกลือละลายเรียบร้อยแล้วก็เอาหน่อไม้ที่เราสับไว้เอาลงมาแช่เลยเด้อค่ะพี่น้อง แช่ไว้ข้ามคืนเลยค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องก็จะประมาณนี้ค่ะ แม่ป้าก็จะหาฝามาปิดไว้เด้อค่ะ เอาใส่ไว้ในอุณหภูมิธรรมดาเฮานี่ล่ะค่ะ ซาวๆให้เข้ากันค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ที่เอาแช่น้ำเกลือไว้เบิดคืนเนาะค่ะพี่น้อง แม่ป้าก็จะเอามาล้างทำความสะอาดออกค่ะ ล้างเอาความเค็มออกก่อนเนาะค่ะ
ล้างหน่อไม้ส้ม ล้างน้ำเกลือออกค่ะพี่น้อง การแช่น้ำเกลือเบิดคืนสิเฮ็ดให้หน่อไม้ส้มขาวงาม สวยอยู่ค่ะพี่น้อง
ต่อไปแม่ป้าก็จะล้างเอาความเค็มออกอีกเด้อค่ะพี่น้อง จะล้างต่ออีกสองน้ำค่ะ
ดองไว้กินเป็นปีก็ได้พี่น้อง หน่อไม้ส้ม
พอล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่ป้าก็จะมาเติมเกลือลงอีกรอบหนึ่งค่ะ ประมาณ 2 ทัพพีเด้อค่ะ จากนั้นก็เอาน้ำซาวข้าวหรือว่าน้ำหม่าข้าวของเฮาหั่นล่ะค่ะ ที่แช่ข้าวเหนียวหรือว่าแช่ข้าวเจ้าก็ได้ค่ะ เอาลงมาเทให้ท่วมพอดีกันกับหน่อไม้เลยค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะพี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากันให้เกลือละลายดีค่ะ ต่อไปก็เอาใส่กระปุกไว้เลยค่ะพี่น้อง บางคนก็จะเอาใส่ขวดเนาะค่ะ ง่ายสำหรับการกินเทื่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง แต่แม่ป้านี่ถนัดแบบใส่กระปุกค่ะ แม่ป้าก็ได้กระปุกมาแล้วเด้อจ้า ทีนี้แม่ป้าก็จะเอาหน่อไม้ส้มใส่ในกระปุกไว้ค่ะ พอใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเทน้ำส่วนที่เหลือ ใส่ลงไปให้พอดีกับหน่อไม้ส้มเลยค่ะพี่น้อง น้ำซาวข้าวนี่จะเป็นโตที่เร่งให้หน่อไม้ส้มเป็นเร็วค่ะ ได้กินเร็วนำค่ะ ประมาณ 5 มื้อหรือว่าอาทิตย์หนึ่งนี่ก็สามารถมาทำอาหารได้แล้วจ้ะ ช่วงหน้าฝนนี่ก็ดีอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ หน่อไม้นี่ก็เอามาแต่นาแต่สวนของเจ้าของค่ะ เอามาดองเก็บไว้กินค่ะ พอดองครบเวลาก็เอามาเฮ็ดเมนูได้หลายเมนูเด้อค่ะพี่น้อง แกงป่าหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่ไก่ ตำหน่อไม้ส้มไปจั่งซี้เนาะค่ะ คันเป็นอาหารไทยๆเนี่ยก็ใส่ ผัดหน่อไม้ดองใส่ไข่ หน่อไม้ดองวุ้นเส้นจั่งซี้เนาะค่ะ เก็บไว้กินได้โดนๆค่ะพี่น้อง วิธีการทำหน่อไม้ส้มของแม่ป้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ แม่ป้าขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ